ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมศรีธนญชัย ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็ตั้งแต่ต่อยแพ้ฟ้าคำรามไปก็ซ้อมยาวเลย
อืมก็กลับมาซ้อมปกติเลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ ซูจีบะหมี่เกี๊ยว
อยู่ที่
เคหะบางพลีครับ
อ่ามีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างครับเดี๋ยวตอนนี้
มีเป๊ปซี่เจลบศิลปะไทยมี
กับ กับเพื่อนในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดย่างสิบแปด
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์เคยต่อยเขาไหม
ไม่เลย
ยังเลยครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูมานิดนึง
เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
ฝีมือมั้ง
อืมวันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ชกไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรดีแก้ไขวุฒิเข้าเบอร์เดียว
ใช่
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยไปที่นี่ครับ
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ฟ้าคำราม
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกยกห้า
แพ้น็อกออกไปพลาดเหรอไปโดนอะไรวันนั้น
โดนจุกครับ
โอ้จังหวัดพลาดไปดีวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบมั้งครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อร้อยยี่สิบสองเนาะเมื่อเช้าสอบน้ำหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณจุดสามจุดสี่
โอ้ยมายืดเส้นยืดสายตอนเช้าสักนิดนึงร่างกายไฟนี้
เต็มที่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์อ่าวันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับผม
เอาชนะนะไม่พลาดแล้วนะ
ครับผม
<laughs> ไฟที่คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
ไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณประมาณ
ประมาณ ห้าสิบหกสิบ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับพี่น้องชาวสกลเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้น้องโชคดีก่อนครับ
ครับผม